สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปขอพรกับองค์พญานาค จุดที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือวัดป่าศรีมงคลรัตนาราม ตั้งอยู่ตำบลโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดก็คือถ้ำพญานาคจำลองที่ทางวัดได้สร้างขึ้นจากพุทธประวัติที่ครั้งหนึ่งของพระพุทธเจ้าเคยเสวยพระชาติเป็นพญานาค สำหรับทางวัดท่านเจ้าอาวาสและประชาชนผู้ที่มีจิตใจศรัทธาจึงได้ร่วมกันสร้างอุโบสถที่ประดิษฐานพระพุทธรูปคล้ายกับวังพญานาคในวรรณคดีในถ้ำที่มีความอลังการด้วยรูปปั้นของพญานาคที่อ่อนช้อยงดงาม ทั้งจำลองด้วยหินงอกหินย้อยประดับประดาด้วยไฟหลากสีจึงทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ในถ้ำของพญานาคใต้น้ำที่ดูลึกลับและศักดิ์สิทธิ์ และเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ ถือว่าสวยงามยิ่งใหญ่อลังการ เราก็จะพาไปดูอีกหนึ่งสถานที่ก็คือเกาะนาคเมืองบาดาล ตัวนี้ก็ยิ่งใหญ่ตระการตาไม่แพ้กันสวยงาม ที่วัดไตรสามัคคีอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ เราก็จะไปดูด้านหน้าอุโบสถนะครับ ก็จะมีรูปปั้นพญานาคทั้งสองด้าน ตัวนี้ก็จะออกเป็นศิลปะทางสยาม สำหรับด้านหน้าอุโบสถก็จะมีพระพุทธรูปปางเปิดเนตร เราก็สามารถที่จะกราบไหว้ขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตนเอง สำหรับด้านซ้ายมือก็จะมีรูปปั้นพญานาคเก้าเศียร ตัวนี้ก็จะออกเป็นศิลปะทางขอมนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะเข้าไปดูภายในเกาะนาคกันบ้างนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปปางประทานพร สีขาวสูงเด่นสง่างาม เพื่อที่จะให้ประชาชนนักท่องเที่ยวได้กราบไหว้ขอพร สำหรับภายในเกาะนาคเราก็จะพบรูปปั้นพญานาคจำนวน สิบห้า ตน โดยนาคแต่ละตนนั้นก็จะใช้สีขาวควนบุหรี่ในการทา จึงทำให้บริเวณเกาะนาคแห่งนี้เหมือนกับเมืองสวรรค์สวยงามวิจิตรการตาสิ่งที่สำคัญภายในเกาะนาคก็ได้อัญเชิญพญานาคถึงเก้าตระกูลนับตั้งแต่พญานาคอนันตนาคราช พญามุจลินนาคราช พญาภุชงนาคราช พญาศรีสุโธนาคราช พญาศรีสัตตนาคราช พญาเพชรพัฒนาคราช หรือพญาเกศแก้วนาคราช พญานาคดำแสนสิริจันทานาคราช ถ้าเรามาที่นี่ทีเดียวก็สามารถที่จะขอพรกับองค์ปู่พญานาคได้ครบทุกตน นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตนเองหน้าที่การงานค้าขายเจริญร่ำรวย ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ แล้วก็โดยรอบเกาะนาคแล้วก็จะรายล้อมไปด้วยผืนน้ำสีเขียวมรกตสวยงามแปลกตาเป็นอย่างมาก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีความสวยงามเหมาะที่จะมาเที่ยวและมาทำบุญ ถ้าท่านที่จะมาเที่ยวที่ศรีสะเกษนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นวัดป่าศรีมงคล รัตนาราม อุโบสถถ้ำพญานาค เกาะนาคเมืองบาดาล ถ้าจะเป็นพวกน้ำตกก็จะเป็นน้ำตกห้วยจันทร์สำหรับวันนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อน เราก็จะมาพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ